โดยเฉพาะเลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดจักเที่ย
เขาทั้งสองเล่นแหละว่าที่แล้ว
อ่ะ
เขาทั้งสองเล่นแหละว่าที่แล้ว
อ่ะ
3 กับ 3 กับ 7มาหมด
งวดว่าหันให้วิ่ง3กับ7ติครับ
ครับ
โอ้เข้าทั้งสองตัวเลยบ่ครับอาจารย์
เขาหมดเลย
โอ้อาจารย์โลโก้เสียงควายคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยดังเทีย คนเบิ่งเพิ่นว่าไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลย <laughs> ซื้อไมค์ให้หน่อย ขอเงินได้เด้อพี่น้องกันว่าให้ซื้อไมค์บ่มีเงินซื้อ <laughs> งวดว่าหันผมก็ได้อยู่ใบหนึ่งได้36
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับงวดที่แล้วบ่ได้มาตามนะครับเนาะเห็นสัญลักษณ์นี้นะครับ ธรรมจักรนะครับ ผู้ที่เคยรับชมนะครับก็จะจำได้ทันทีนะครับว่าแอดมินมาตามตัวเลขแนวทางของใครนะครับครับ หลายๆคนก็หูเนาะมาตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์วัดโพธิ์นะครับที่แอดมินเคยเดินทางมาเป็นประจำมาทุกงวดแทบทุกงวดนะครับเนาะงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาบ่ฮู้ว่าอาจารย์เราได้เฮ็ด เลขให้หรือบ่ได้เฮ็ดเนาะเพราะว่าบ่มีเวลามาตามเลยนะครับงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมางวดนี้มาตามให้พี่น้องอีกคือเก่านะครับหลายๆคนก็บอกว่าให้ตามอาจารย์วัดโพธิ์ให้หน่อยนะครับมื้อนี้มาแล้วครับโอ้มาฮอด นัดกับอาจารย์ไว้แล้วอาจารย์มาฮอดปุ๊บเอากระดาษกับสีเมจิกให้เรียบร้อยครับอาจารย์ก็คำนวณให้สดๆเดี๋ยวตัดภาพไปหาอาจารย์กันเลยครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
จ้าเจริญสุขเจริญสุขจ้ะ
เป็นยังไงงวดว่าหันบ่ได้มาตามครับ
เขาอยู่ได้ล่ะ
เลข โดยเฉพาะเลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดจักเที่ย
เขาทั้งสองเล่นแหละว่าที่แล้ว
อ่ะ
3 กับ 3 กับ 7มาหมด
งวดว่าหันให้วิ่ง3กับ7ติครับ
ครับ
โอ้เข้าทั้งสองตัวเลยบ่ครับอาจารย์
เขาหมดเลย
โอ้อาจารย์โลโก้เสียงควายคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยดังเทีย คนเบิ่งเพิ่นว่าไม่ได้ยินเสียงอาจารย์เลย <laughs> ซื้อไมค์ให้หน่อย ขอเงินได้เด้อพี่น้องกันว่าให้ซื้อไหมบ่มีเงินซื้อ <laughs> งวดว่าหันผมก็ได้อยู่ใบหนึ่งได้36ซื้อน้ำเลขไอ้ภูมิไปจุดบอกเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนลงป่าได้ใบเดียว บ่ได้กำไรดอกพี่น้องเอ้ยขาดทุน ซื้อหลายใบเนาะ ก็ไปหลายหม่องไปหลายที่สถานที่
เหมือนตัวเก่าเนาะมันบ่ค่อยนั่นแหละ
ฮะ มันออกตัวเก่าเนาะ
อืม
แต่ว่ามันก็ออกกลับอยู่ได้ล่ะอาจารย์
อืมแม่นอยู่ดอก
งวดก่อนพูนมันออก63เนาะบัดนี้ งวดว่างหันมาออก36ลาง ได้ลอตเตอรี่อยู่น้ำเพิ่นอยู่ใบหนึ่งพอได้ทุนคืนบ่ได้กำไรดอก
อืมวันนี้ก็แก้ไว้
เดี๋ยววันนี้แกไหมอาจารย์ได้บ่งวดว่างหัน
อืม
บ่ได้เอาเลยดิ
บ่ได้เอา
หมู มัน แต่ว่าเฮ็ดสูตรอยู่เนาะแต่ว่าผมบ่ได้มาถ่าย
เฮ็ดอยู่ เฮ็ดตลอด
เฮ็ดได้ตลอดแต่ว่างวดว่าหาอาจารย์บ่ได้ บ่ได้ลงทุน <laughs> บ่ได้ซื้อ งานบุญหลายอย่างเนาะว่าหั่นงานหลายอย่างแอดมินก็ไปหลายหม่องก็เลยบ่ได้มาตามอาจารย์อ่ะงวดวันที่16เมษายน2568นี่มาฮอดแล้วครับอาจารย์เราก็เฮ็ดให้เลยคือเก่าโอ้แถวนี้เลขหน่อยพี่น้อง เลขหน่อยสัญลักษณ์ของพระอาจารย์นี่เบิ่งบ่ยากโอ้นั่งตากแดดได้บ่พระอาจารย์ นั่งตากแดดนั่งตากแดดผมว่าง่ายง่ายไปเก้าอี้พุ่น มันฮ้อนมันฮ้อนสิได้ถามอาจารย์นะ มาห่มเถอะครับ
อย่างดอก
นี่ละนั่งห่มนี่ครับ นี่ นั่งเก้าอี้นี่ครับ นิมนต์ครับนิมนต์ครับ นี่อาจารย์สิบ่ได้ตากแดด นั่งคุยกับอาจารย์จักหน่อยตัวบ่ได้มาหาโดน บ่แม่นโดนดอกงวดหนึง <laughs> ที่จริงแอดมินแบบวนๆเวียนๆอยู่แถววัดนี่ล่ะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปต่ออาจารย์เนาะ แฮงเสียงคอยแฮงตั้งอยู่ไกลมาตั้งใกล้ๆอาจารย์ก่อน
เป็นหยัง
นี่เอาเต็มจอเลยบาด งวดนี้อาจารย์ให้คือเก่านะครับ5ตัวในวงกลมเขียนแล้วเรียบร้อยแล้ว5ตัวในวงกลมนี่อาจารย์ที่จับให้แหมมันเขียนครับพี่น้อง เจ้าเฝ้าเด้อเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนหน่อยหนึงถ้าเพิ่นอยากเบิ่งตัวเลขก่อน นี่ อาจารย์ ขออนุญาตถือให้แน่ครับจักหน่อย
จำได้
ครับเดี๋ยวครับเอาลงต่ำๆก็ได้ครับ ครับนี่อ่ะพี่น้องนี่อันนี้อาจารย์เขียนให้แล้ว มีตัวเลขอยู่ซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวแอดมินจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึง อาจารย์จับให้แค่ บนหางเดียวล่างหางเดียวพี่น้อง ของอาจารย์ส่วนมากเราจะแยกมาจังซี่บนหางเดียวล่างหางเดียวบนก็คือ489ล่าง14ส่วนตัวเลขในวงกลมนะครับมี4มี8มี9แล้วก็มี1แล้วก็มี4ก็เท่ากับว่ามีตัวเลขอยู่4ตัวนะครับในวงกลมอาจารย์ก็เอาในวงกลมนี่แหละครับจับ3ตัวจับ2ตัวให้นะครับส่วนตัววิ่ง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัววิ่งนี่ไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดนะครับวิ่ง บนล่างนะครับบ่แม่นวิ่งบน4วิ่งล่าง1เด้ วิ่งบนล่างเนี่ยมี4กับ1นะครับ อันนั้นเบอร์โทรพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหน่อยอาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตเขียนอัน เพิ่มตัวที่อาจารย์บ่ได้จับเนาะ ขออนุญาตเนาะ จับ ที่อาจารย์บ่ได้จับ ในวงกลมนะครับแอดมินจะจับเพิ่ม ตัวที่อาจารย์บ่ได้จับนะครับ ก็จะเอาสีแดงเขียน เขียนไว้ ข้างล่างเบอร์โทรพระอาจารย์นะครับ นี่ตัวใดอาจารย์ไม่ได้จับเนี่ยครับนี่ อาจารย์จับไปแล้ว4
44 44ก็บ่ได้บ่จับ
489ผมว่ามันสีมา44ได้งวดนี่
อืม
เดี๋ยวผมจะจับให้
บ่ได้จับ44
ครับอันนี้แอดมินจับเพิ่มเนาะ
อืม
นี่ แอด จับเพิ่มมาเขียนให้พี่น้องอ่านคักๆจะฝากไว้พี่น้องว่าเพิ่มตัวใดแน่ แอดจะเอาสีแดงเขียนเลย
44
อาจารย์บอกก็ได้ครับที่อาจารย์ไม่ได้จับให้เนาะแต่ว่า เพื่อมันออกตัวที่อาจารย์ไม่ได้จับ44
19
แล้วก็19แล้วก็14จับแล้ว18
19 18
18 18ตัวใดอีกอาจารย์49ให้ไปตัดเอาใน3ตัว89ไปตัดเอาใน3ตัว เบิดเอาตัวอาจารย์
เท่านั้นแหละ
84 48 14 19 18เอาเบิดเราพี่น้องมีซ้ำนี่จับเพิ่มได้แค่3หาง
เพิ่นไป ตัดเอาในสามตัว
ครับก็ ที่บ่ได้จับ2ตัวให้ก็ไปตัดเอาใน3ตัวนะอาจารย์เนาะ
อืม
นี่ตัวที่แอดมินจับเพิ่มให้มีแค่นี้
เป็นเลขหลายตัว
บ่ได้หลายตัวเดี๋ยวพี่น้องวงกลมให้เลยมันค่อยสิขัง เดี๋ยวพี่น้องสิถาเบิ่งบน
อืม
ถ้าพี่น้องไปจับเป็นอย่างอื่นได้ใน4ตัวนี่ก็ไปจับเอาหรือว่าถ้าสิเอาใน4ตัวนี่ไปจับกับตัวอื่นเนาะเพื่อมีหม่องอื่นก็ลองจับใส่เบิ่งแต่อาจารย์จับให้ได้แค่นี้นะครับ นี่ครับ นี่ ใบสำนันละครับอาจารย์พอดีเอาอธิบายอีกรอบนึงสุดท้ายแล้วพี่น้อง งวดวันที่16เมษายน2568นะครับอาจารย์วัดโพจับบนหางเดียว489ชัดเจนอยู่เนาะพี่น้อง489ในวงกลมแดงๆส่วนล่าง หางเดียว14นะครับไปกลับน้ำแน่เด้อล่ะพี่น้อง <laughs> ไปกลับน้ำแน่ ส่วนตัววิ่ง4กับ1นะครับวิ่งบนล่าง แล้วก็แอดมินจับเพิ่มที่อาจารย์ไม่ได้จับให้ แต่จับมาจากวงกลมสีน้ำเงินนะครับวงกลมสีน้ำเงินก็มี4มี8มี9มี1แล้วก็มี4สรุปแล้วในวงกลมจะมีเลขอยู่4ตัวแค่นั้นนะครับ มี1มี4มี8มี9แค่นั้นนะครับแอดมินก็จับเพิ่มให้ก็จะได้44แต่ว่างวดนี้เขาว่าเลขสีมาเบิ้ลอยู่เลยอาจารย์ ที่แอดมินจับให้44นะครับแล้วก็19แล้วก็18พี่น้องแคปได้แคปไปเบิ้งครับ นับ1 2 3หมดเวลาครับ <laughs> อาจารย์ได้แต่หัวเราะ โอ้ยกล้องกับกล้องได้สีลมพี่น้อง ขามันบ่นั่น เอา อย่าว่าแม่นซื้อไม้มาเราก็สิเว้าซ้ำนี่แหละ FC เอ้ย เราเป็นคนเว้าหน่อย อาจารย์เว้าหน่อย แต่ว่าเรื่องตัวเลขนี่หลายๆคนก็ให้ตามเนาะของพระอาจารย์วัดโพธิ์นะครับมาตามให้แล้วนะครับ งวดนี้อย่าลืมนะครับเด้อ ตัววิ่งไม่เคยหลุดนะครับ อาจารย์ เราที่จับให้นี่สามตัวหางเดียวสองตัวหางเดียว อย่างไรก็สองตัวสองหางที่เราที่จับให้ นะครับก็อย่าลืมนะครับลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งนะครับมักชอบยังค่อยเอาว่ามักบ่ชอบเบิ้งแล้วผ่านๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเด้อทาง YouTube ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับก็จะได้ลำลาพระอาจารย์ไปนะครับครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญสุขเจริญสุขจ้ะ
สาธุสาธุสาธุ